สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำกันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่นะวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสครับมองไปที่ฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กนะครับตี 3ตรงนะอันดับ3ครับอาร์ฮุสเปิดบ้านพบอันดับ7อย่างแรนเดอร์นะครับอาร์ฮุส5นัดล่าสุดนี่ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับส่วนแรนเดอร์ชนะ1เสมอ2แพ้2แต่5นัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันโดยตรงเนี่ยแรนเดอร์เหนือกว่าชัดเจนนะครับ5เกมที่เจอกันชนะ3เสมอ2ไม่เคยแพ้อาร์ฮุสเลยนะตัวผู้เล่นครับอาร์ฮุสวันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบเล็กน้อยนะครับมีเซบาสเตียนเฮาส์เนอร์ครับมุสตาฟาอาร์มินีและแพทริกมอร์เตนเซนส่วนแรนเดอร์ครับมีเอริกมาร์คเซนครับเฟเดริกลาเวนบอกแล้วก็เอมิลริสยาคอบเซนเป็นตัวรุกคู่นี้อาร์ฮุสเล่นในบ้านเสมอไหลสุดหนึ่งข้าง แต่ถ้าชนะด้วยสกอร์อะไรก็ตามครับแฟนๆเฮพร้อม3แต้มสำคัญ คู่นี้ดูแล้วโอกาสเสมอก็มีอยู่แต่เจ๊ดำมองว่าอาร์ฮุสแม้สถิติหลังพบกับแรนเดอร์จะไม่ชนะก็ตามแต่วันนี้พวกเขาเล่นในบ้านดูแล้วโอกาสเฉือนๆเบียดเบียดมีสูงนะครับเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วมองไปที่เจ้าถิ่น อาร์ฮุสครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆเดนิสซูเปอร์ลีกอาร์ฮุสฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มไลน์ของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ